ครับต่อไปเจ้าแดงหล่อครับนี่สมบูรณ์มาเลย สมบูรณ์มาเลยมีคนจุงด้วยนะครับ <laughs> อ่าตัวนี้นะครับเจ้าแดงหล่อจากสอโรงเรียนฟาร์มนะครับปัจจุบันอายุสามสิบเดือนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเรานี่เองครับตัวนี้เป็นทายาทของเจ้ามาริโอ
แดงหล่อครับตัวนี้
ส่วนแม่นี่กากาโบไม่อยู่ อ่าแม่ลูกสาวกากาโบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์โดดเด่นของสายอย่างมาริโอเนี่ยเรารู้กันหมดแล้วถ้าอย่างสายทางแม่ตัวนี้ครับก็คือโดดเด่นเรื่องโครงสร้างและใบหูนะครับสายกากาโบจะเป็นงูที่ใหญ่ถ้าใครเคยเห็นกากาโบจะใหญ่ท่วมหัวครับตัวนี้นะปัจจุบันอายุเพียงแค่สามสิบเดือนยังต้องใหญ่ต้องใช้คำว่าใหญ่อีกเยอะนะครับยังถือว่ายังนี่คือยังไม่เต็มร่างของเขานะครับ ตอนนี้ถือว่าเลี้ยงมาได้สมบูรณ์มากๆเลย ครับเป็นวัวที่มีสีสันดีนะครับโครงสร้างดีใบหูเยอะและที่สำคัญคือโดดเด่นเรื่อง หน้าหวานครับใครที่สนใจนะครับน้ำเชื้ออยากพัฒนาตอนนี้ทางสอรุ่งเรืองฟาร์มมีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะครับเป็นวัวอีกตัวหนึ่งที่เนี่ย ใครที่มีแม่วัวที่หน้าไม่หวานโครงสร้างยังไม่ใหญ่หรือตามตัวยังไม่ยาวนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับพัฒนากับวัวในยุคปัจจุบันนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้ำเชื้อได้ที่สอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับวันนี้เป็นราคาพิเศษนะครับขอบคุณมากครับเลี้ยงมาได้สมบูรณ์จริงวันนี้ โครงสร้างดีจริงครับ อาตัวต่อไปครับสมเจตฟาร์มครับเพชรเมืองสิงห์เจ้าตะวันน้อยนะครับ ตัวไหนเอ่ย อ่ามาแล้ว อ่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นทายาทเจ้าดวงตะวันรุ่นแรกๆนะครับใช้คำว่าดวงตะวันรุ่นแรกๆนะครับปัจจุบัน